สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับมุกนะคะ คือวันนี้นะคะเรามาเที่ยวแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่สนามบินนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนมา vlog หนึ่งวันกับมุกวันนี้ว่ามุกจะทำอะไรบ้างซึ่ง วันนี้นะคะมันเป็นทริปไปกระบี่นะแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามวันนี้วันแรกนะคะ ก็เป็นวันบินแล้วก็ไปเที่ยวเลยนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทำ vlog ให้ดูนะคะ ว่ามุกไปเที่ยวแล้วก็ไปไหนไปทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวเจอกันค่ะไปขึ้นเครื่องกันบาย มากินข้าวกันนะคะ ทุกคนข้าวเช้าก็
อย่างที่ไม่กรอบแต่ว่าเผ็ด
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่อร่อย วันนี้
ค่ะทุกคนสำหรับอาหารมื้อแรกของเราวันนี้นะคะ ก็คือ อ่าร้านอาหารอัญชลีนะคะ เป็นมื้อเที่ยงที่เราจะกินวันนี้นะคะแล้วก็ หลังจากนั้นพอเรากินข้าวเสร็จ เราก็จะไปขึ้นเรือต่อเออขึ้นเรือยอชต์ต่อนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะมากินข้าวเที่ยงกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเรือแบบคร่าวๆนะคะว่า เรือยอชต์ของเรามีอะไรกันบ้างนี่ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ทุกคนแบบเวลาเรือมันแล่นคือมันร้อนมากจนแบบ มันไม่รู้ว่าจะนั่งได้หรือเปล่า ร้อนพี่มุกยา อันนี้อันนี้ นี่ นี่เอาไว้ถ่ายรูปนะทุกคน นี่ก็คือข้างบนนะทุกคน ก็บรรยากาศประมาณนี้ อันนี้เป็นที่ขับเรือมานี่
ใช่พวกแม่นี่พวกหน้านี่นะจ๊ะมา
ถ่ายมานี่หน่อย สวย
มาด้วย
ไม่ได้อย่างใจเลย
ฐานฐานหมู
อีเพด
แล้วทำไมคะไม่ น้องถอย น้องถอย
อร่อยอยู่นะ
หมูโผให้หน่อย
แบตหมดในกระเป๋า
เป๋าไหน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็เราจะแปะรูปให้ดูแล้วก็จะเอารูปมาฝากทุกคนนะคะก็ ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วค่ะแกอยู่ เย้ ก็เดี๋ยวจะให้เพชรถ่ายบรรยากาศตอนถ่ายรูปให้ดูนะคะ ให้ถ่ายให้เพชรเพชรถ่ายตอนพี่ถ่ายรูป ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพายเรือกันนะคะเรือคายักนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ชูชีพกันก่อนเพื่อป้องกันความปลอดภัยของเรานะคะ เราได้พายที่หลังอ่ะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเราลงมาจากเรือแล้วนะคะเรากำลังจะ ไปที่พักนะคะแล้วก็ เอ่อสำหรับเที่ยววันนี้ทริปวันนี้เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้นะคะว่าเราได้รูปอะไรมาบ้างแล้วก็ทำอะไรกิจกรรมอะไรไว้บ้างก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะก็วันพรุ่งนี้นะคะมุกจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวเราติดตามนะคะแล้วเจอกันนะคะที่ที่พักกันค่ะเจอกันบาย อันนี้คือข้างนอกระเบียงนะคะทุกคนมันก็ มืดมืดมันมืดแล้วนะคะตอนนี้ 안녕하세요 안녕하세요 ในโรตีค่ะแล้วก็ของ อะไรก็ไม่รู้โอ้เซเว่น
โรตีกล้วยอร่อย
ทุกคนดูวิวตอนเช้าของนอกระเบียงเรานะคะ ดูดิ ความโขงความเขาเราจะไปกินข้าวนะคะแล้วก็นี่คือกระเป๋า ที่เราเตรียมพวกชุดว่ายน้ำเพราะวันนี้เราจะไปเกาะนะคะแล้วก็ไปเล่นน้ำเราก็เลยเตรียมชุดว่ายน้ำไปกันวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบไปกินข้าวเพราะว่าจะต้องออกจากโรงแรมเนี่ยแปดโมงเช้าเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ออกเช้าขนาดนี้จะไปทำอะไรกันบ้างนะคะก็ตามมากันเลยค่ะไปกินข้าวกัน เรากำลังจะลงเรือนะคะเป็นอ่า Yacht Master นะคะมันชื่อแบบ เห็นหน้าชอบไหมนี่แบบนี้ ฮันพลอย มีเสื้อชูชีพให้ น้ำใสมากเวอร์
ยก เป็นอย่างไรบ้าง เล่าเหตุการณ์
สวยมาก
เลย
อือหือ
แกะยาก